เราจะทำการชิม มันหือ
เป็นยังไงอ่ะ
<laughs>
อุ้ยหนังเป็ด
เฮ้ยเหมือนเนื้อคนแก่
กลางเลยเหรอ
เป็นตัวเลย
อุ๊ย
เนี่ยเห็นไหมล่ะ
เฮ้ย สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้อง Nanda หรือว่าน้องนีอีกแล้วนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเวลาไปต่างประเทศเนี่ยเราก็จะไปซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าเซเว่นอีเลฟเว่นอะไรอย่างงี้หรือว่ามินิมาร์ทใกล้บ้านใช่ไหมแต่แนนรู้สึกว่าการมาจีนครั้งเนี้ยเดี๋ยวขอรวม mix 2อย่างเลยนะคะก็คือร้านแบบขายขนมแบบเขาเรียกนะ
หนมจุกจิกอะไรอะร้านขายข้าวชำร่วย
เออ เออค่ะไม่ใช่อะไร
ร้านโชห่วย
ชอบ ร้านโชห่วยเดี๋ยวเราพาไปร้านโชห่วยกับอีกอันนึงก็คือว่าเด่นและดังมากอันนี้เขาไม่ได้จ้างแต่รู้สึกว่าของที่เนี่ยต่างจากของที่ไทยเยอะมากแล้วราคาก็ดีกว่านั่นคือมินิโซเดี๋ยวพาไปดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ เปิดมาถึงเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมีแบบ shelf วางอย่างนี้ใช่ปะจะบอกว่าอันเนี้ยของน้ำไอ้ที่ปักในบ้านอะ กลิ่นเนี้ยหอมมากโอ้89หยวนไม่แน่ใจว่าในไทยมีป่ะเพราะว่าไม่ได้เดินในมินิโซนานแล้วด้วยอะ แล้วก็หันมาฝั่งนี้ก็จะเป็นขนมนะคะมาในราคา9หยวน
ไม่ถึง50 บาท
เป็นแบบอบกรอบอบกรอบสตรอเบอรี่แบบอบแห้ง อันนี้สตรอเบอรี่อบกรอบ
จุปะจุก
อุ้ย
หรือมันมีลูกอมข้างในอ๋อมีไฟ
มีลูกข้างในมี
อันนี้ดูแปลกเหมือนเต้าหู้เลยอะ
อันนี้ ของดอง
หน่อไม้เหรอ
แบบพวกแบบ หน่อไม้ดองฮะ หนังหมูลองปะ
อ่ะลอง
ไก่
ตีนไก่
ค่ะ ตีนไก่ดองฉันกำลังพยายามหาของแปลกๆมาให้อยู่ ข้าวต้มมีขายในมินิโซ ที่ไทยมีขายปะข้าวต้มในมินิโซอ่ะ มีเกมขายด้วยนะ
นี่
มีเกมกดอ๋อเกมกดนี้100หยวนก็คือ500บาท
อ๋อ
ตรงนี้คือเยอะมากใหญ่มากนะคะก็คือมีหลากหลายตุ๊กตาตุ๊กตุ่นของดิสนีย์แล้วก็มีของ คาซิโอด้วยนะคะแบบเยอะไปหมดเลยตุ๊กตุ่นตุ๊กตาคือแน่น ถ้าเกิดฉันเป็นนักสะสมก็คงซื้อไปแล้วแต่ฉันไม่ได้นักสะสมไง ตัวหนึ่งคือ20หยวน
100
ถูกมากเลยนะถ้าเกิดเราแบบไม่รู้จะสะสมอะไรแล้วก็มาซื้ออันนี้ไปสะสมก็ได้นะบ้านเราดูมีอะไรขึ้นเลยนะเว้ย
หรือบ้านใหม่จะ
หาไม่เหลือพื้นที่
หรือเราลองยาดมจีน
ลองยาดมจีนหนึ่ง
อุ๊ย
โปเกมอนใครใส่โปเกมอนยายตูนใส่โปเกมอนเดี๋ยวดูให้อันเท่าไหร่70หยวน คอนเซ็ปต์ของมินิโซเขาก็จะมีขายร่มขายอะไรด้วยอุ้ยร่มน่ารักอ่ะ
อุ๊ยลมจิ๋ว จิ๋วมาก
50หยวน
พกพา
หนึ่งคืบ50
พกพาได้เลย
หยวน อ๋อแล้วก็มีขายหมวกตาม step เห็นอันนี้กำลังมากำลังอิน
อุ้ยน่ารักเลย วิ summer เวอร์
ได้เลยปะ
ได้เลย
match กับเสื้อใส่ใจสุดๆเลย ขอบอกนิดนึง ขอแอบแทรกขายของนิดนึง ใส่ใจนะคะ ตัวนี้มีฟองน้ำค่ะกล้าถกกล้าโชว์เลย เพราะว่าแบบใส่เสื้อตัวเดียวเอาอยู่ แล้วก็คือใส่เปิดไหล่อย่างเงี้ย สวยเลยนะคะ มาในราคาเพียงแค่ 490 บาทนะจ๊ะ ตอนนี้ใส่ใจจัดโปรโมชั่นอยู่ ซื้อ 2 แถมติดจุกฟรี เฮ้ย ส่งฟรีด้วยนะ แว่นอันละ 30 หยวน หมออันนี้น่ารักอ่ะ ดู Y2K มาก
อุ้ยหมวกน่ารักเลยเหมาะ
Y2K ปะ
Y2K เวอร์
เฮ้ย Y2K มาก แต่สภาพฉันตอนนี้คืออะไรอะ หมวกก็คือมีหลากหลายสีเลยนะ อุ้ยหรือว่าสีน้ำตาล นิวยอร์กอุ้ยสีม่วงก็น่ารักอ่ะ
อ่ะได้อยู่นะ
เอ้ยลืมบอกราคาหมวก 40 200 นี่กระติกน้ำ
กระติกน่ารักอ่ะ
น่ารักมากมีสายห้อยข้างในให้ด้วยนะ
เขาเรียกว่าตัวอะไรนะเนี่ย
ตัวสามตาใน Toy Story แล้วก็กดขึ้นมา
ดูดจุ๊บ
อันนี้มาในราคา 79 หยวนนะคะ ก็คือ 85 40 400 บาท อันนี้เป็นแก้วอ่ะ เปิดกินนี้ อันนี้มาราคา 39 นะคะ
อุ้ยมีกระต่ายข้างในไอ้ข้างบน
40 หยวน อ๋อดูนี้ อุ้ยน่ารัก
โอ้มันเป็นปิดหรอ
เป็นหลอด มันต้องมีอะไรที่น่ารักกว่านี้ โอ้นี่ไงที่ฉันพูดถึง
อันไหนอันไหน
ว่าน่ารักกว่านี้ คืออันนี้จ้า
อุ้ยน่ารักจริง
มีสายให้ด้วยนะจ๊ะ เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้
แล้วเป็นแบบสี่เหลี่ยม
เดี๋ยวแนนซื้ออันนี้แจกนะคะ คนที่ดูมา อันนี้เลย
สีชมพูน่ารัก
กับสีม่วง คือประเด็นอะไทยก็ถูกแล้วนะ ที่นี่ถูกลงไปอีก อันนี้กล่องข้าว 9 หยวน ลายน่ารักขนาดเนี้ย
50 บาท
มีแบบนี้
เอามีช้อนในตัว
มีช้อนมีตะเกียบให้ แต่ถ้าเกิดแบบนี้จะมีในไทยเนาะ
ในไทยขายเยอะ
อันนี้ก็คือ 19 หยวนนะคะ
อืม
วิฉันเอาวันนี้ 50 หยวน
รู้เลยเอาไปใส่อะไรพริกเกลือป้าตุ๋ย
สุดๆ พกไว้ในรถ นี่ค่ะ ก็คือไว้กด เริ่มแล้วก็กดเล่น
เหงาเหงาเนาะ
เรื่อยๆเวลาว่างๆ เดี๋ยวฉันเอาไปด้วย
เหงาเหงาว่างๆไม่มีอะไรทำ
อุ้ยนี่ไง มีเกมเตอร์ติสอุ้ยมีอันนี้ด้วย
อุ้ยแล้วเอาเกมไป
อุ้ยตู้เกม ซื้อให้พี่ออม เอ้ยลืมบอกว่าอันนี้อันละ15 หยวนอุ้ยฉันซื้อแต่ของไร้สาระอ่ะ
แบบนี้ค่ะ
ถามว่าน้องแนนใช้กระจกอะไร ใช้กระจกนี้ค่ะ กระจกพับได้แบบนี้นะคะ คือที่สุด
มันตั้งได้ตั้งได้พับได้
13 หยวน 60 70 ประมาณเนี้ย60 เอาค่ะ ตั้งได้ค่ะ พับไปได้ค่ะ บางเบาค่ะ
ใช้ได้จริง
ว้า เซ็ต กระจก and หวี
อ๋อ
มาเป็นเซ็ตมาในราคา15หยวน Clear Perfect Hair
แบบไดแชมพู
อ๋อ dry hair dry shampoo ลองไหม dry shampoo
เอาได้ได้นะ
เดี๋ยวฉีดจะหยกเลย
หัวมันละ
ตอนนี้ก็เป็นพวกกิฟต์หนังยางต่างๆนานา หรืออันนี้จะได้ใช้ อันนี้ดูเหมือนจะได้ใช้ปะ
อุ๊ย Y2K เลย
อุ๊ยเอาเลย
น่ารักเลย
รองเท้าแตะ
เฮ้ย
คิตตี้
ไม่ไอ้นี่เปล่าสโนไวท์
อ้าวแกมองเป็นสโนไวท์ฉันมองเป็นคิตตี้30หยวนอุ๊ย นุ่มอยู่นะคะทำเป็นเล่น
150 บาท ถูกอยู่นะ อุ้ยกางเกงในเหรอ
กางเกงในแบบน่ารัก2 ตัว
เกงในเด็ก
150ขนตาปกติตาขายตามร้านอย่างเงี้ยมันจะแบบไม่สวยอะ
อุ๊ยสวยนะ
ตกกระจายเลยค่ะ ตกกระจายค่ะสวยมาก กาวขนตาคือตอนนี้คือที่นี่แพ็กเกจดีมากทุกอย่างแล้วดูที่ตัด อ้ำอยู่แล้ว
นวัตกรรม
สวย เฮ้ยนี่เป็นกรรไกร แบบแท่งน่ารักอ่ะ
อุ๊ยอันนี้ต้องเอา
อุ้ย พัดลม
เย็นยัง นิ่งมาก ตั้งน่ารักน่ารักในห้องได้
ต้องใกล้เท่านี้
อุ๊ย ถ้าจะลำบากขนาดนั้น
อันนี้ผ้าคลุมหัว
อุ๊ย หรือผ้าคลุมหัวต้องมี น่ารักอยู่นะ
ผ้าหัวน่ารักนะ20หยวนเอาค่ะ
เอาเลย
ใครดูคลิปนี้จนถึงตอนจบนะคะมีแจกของเด้ออ๋อนี่ถังขยะไว้ในรถ เป็นของ gadget ที่ออกแบบมาในรูปแบบของคุโรมินั่นเองนะคะเผื่อใครชอบตัวน้องคุโรมิเนาะก็จะมีครบหมดเลย แบบนี้เดี๋ยวเราพากันไปดูข้างบนกันดีกว่าค่ะ จัด display เวอร์เกินไปปะ
ซื้อยัง
display เวอร์เกินไปปะ
ดอกไม้กินคน
โหคือเขาจะทำแบบเวอร์มากเลยนะทุกคนเพราะว่าเขาจะมีเนี่ยน้ำหอมในบ้านอะหลากหลายมาก อ๋อกลิ่นตรงเนี้ยก็จะไม่เหมือนกลิ่นที่แนนซื้อมาอันนี้นะคะก็จะเป็นอีกแบบอีกรุ่นไปเลย
กินดูพรีเมียมกว่าปะ หรือว่าเหมือน ฮะแปลว่าชั้นนี้เป็นชั้นแบบเครื่องหอมอะไรหอมๆ
เครื่องหอมใช่เครื่องหอม
เต็มไม้เต็มมือของจริง
ซื้อนะคะ เมื่อกี้ก็คือช้อปปิ้งมาเต็มสองไม้สองมือแบบเยอะมากยังไม่หมดเพราะว่าเราอ่ะได้เดินผ่านมาเจอร้านนี่ ขายขนมเก่าก็คือของบ้านเราก็จะมีตามแบบงานวัดใช่ไหมจะมีขายขนมเก่าโบราณที่นี่เขาก็มีเป็นร้านเหมือนกันมาเปิดที่นี่เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง
ใครเคยใช้ยาหม่องแบบนี้มั่งไม่เห็นนานมากตั้งแต่เด็ก เขาเหรียญบาท
ฉันไม่เคยเห็นเลยค่ะ
เอาไปไหมเอาไปเอาไป
เอาไป
ลอง
อันนี้ใครเคยกินบ้างตอนเด็กแล้วก็จะต้องมาทำให้มันเป่าได้แบบ เคยปะ
ไม่นะ
อ้าวหรือฉัน
คนละยุคละ
คนเดียว
<laughs> ขนมคล้ายๆไทยอยู่นะ
ใช่หรือว่าไทยก็มารับจากเขาไปนั่นแหละ
อาจจะ
อันนี้ลูกอม
ขี้แมวปะอร่อยนะรสชาติคุ้นเคย
นักตุยปะ เชอรี่ค่ะ
<laughs> กินทั้งหมู่บ้าน
มาอีกร้านหนึ่งนะคะ น่ารักน่ารักรถเข็นเลย
ไปเราดูของกัน
ไปช้อปปิ้ง
เบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์เหมือนที่ไทย
หนูว่าเราอยไทย
อ้าวออยไทย
<laughs>
อันนี้กินแล้วเผ็ดเหรอ
เหมือนลิ้นเป็น
กินแล้วลิ้นแดงอ่ะ
อ่ะ
ข้างหลังมาเขียนว่าแบบเล่นเป็นเลือดสาดอะไรได้
อุ๊ยลอง
โอเคเอาไป
มีเลือดปลอมด้วย
ลูกอมลูกตานะคะเคยโด่งดังในประเทศไทยช่วงหนึ่ง
เฮ้ยมีข้าวโพด เอาไปดิเอาไปสิเอาไปสิ
แต่เอา นี่
โอ้ย <laughs> แบบไม่อยากกินเยอะอยากกินทีละชิ้นสองชิ้น
แต่เขาขายทั้งหมดนี้
อ๋อไข่เป็นพวงอ่ะ
แต่เราก็เอาอยู่ดี
เอาเรามันกับของดองของแซ่บอยู่ละ
โอ้ย ใครชอบกินบ้าง
ลิ้นมังกร
อันนี้เป่าลูกโป่งหมากฝรั่งลูกโป่งเคยเป่าแล้วติดผมปะ
โอ้ยอันนี้ เคยแต่ชอบกินมากเลยนะอร่อย
ฉันเคยค่ะ เปลือกส้มโอ้ยอันนี้ มะละกอดอง
แปลกมากต้องไปลอง
บวยนะคะบวย
โอ้ย น้ำสตรอเบอรี่กับน้ำมังคุด
นี่น้ำมังคุดแปลกนะไม่เคยกิน
กั้ง ว่ะ
อุ้ย กั้ง กั้ง
ฮะ
ทุเรียน
อิว
ใครจะกิน
เราเนี่ยแหละกิน
อิว
ข้าวโพดเหมือนอาหารนกเลย
เดารสชาติออกอ่ะอันเนี้ย
จืดๆเหรอ
จืดกับกรอบ
แต่ว่าที่พามาร้านเนี้ยไม่ใช่ไฮไลท์ตรงนี้ค่ะไฮไลท์อยู่นี่ค่ะตามมา ไข่เจียว
เหรอ ไข่นกกระทา
เกาหลีจีนญี่ปุ่นเนี่ยเขาชอบทำอะไรอย่างนี้นะที่แบบปรุงรสแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยเราชอบซีนให้มันเป็นอย่างเงี้ย
ของดองเหรอ
มันน่ากินจริงๆเหรอ
เออที่ไทยมันไม่ค่อยมีเนาะ
นี่ค่ะหน่อไม้ดอง
เอาเนาะ
นี่ปลาหมึกเหรอ
เขาค่ะ
ปลาหมึก
แปลกมากมาทั้งตัว
นี่แล้วก็มีไข่แบบใหญ่ด้วยนะแต่ขออนุญาตเอาแบบเล็กไปนะคะนี่ค่ะไฮไลท์อยู่นี่ค่ะ มาเป็นขามาเป็นแง่ง
เหลืออยู่จะปากเดียว
ตีนไก่
ทำไม
อันเนี้ยแหละเจ๊
ตีนไก่ตีนเป็ดเอาไง
เอาไปทุกตีน
คือของเยอะมากนะทุกคนเดี๋ยว insert ให้ดูว่าแบบเยอะจริงๆเราก็พยายามหยิบมาที่มันแบบแปลกตาแล้วก็ไม่มีในไทยเราก็พยายามจะมาลองให้ละกันเกี่ยวอยู่บนนิ้วได้
ทรงตัวเหรอ
ว่าเก่ง แต่จริงๆใครๆก็ทำได้อะ
เอาแปะ เอาแปะเราขายอ๋อ
แล้วไปเราขายในงานวัด
เนี่ยใครๆก็ทำได้
เท่อยู่นะ เฮ้ย
อยากได้อันไหนมาหนีบให้
มันหนีบได้จริงปะ เหมือนเครื่องอะไรรู้ป่ะในเอ้ยหนีบได้
ตอนเด็กๆชอบเล่นมาก เคยเกือบกินเข้าไปด้วย แต่เชื่อว่ามีเด็กหลายคนกิน แต่หนึ่งในนั้นน้องนายเกือบ แต่ยังไม่กินนะคะ เดี๋ยวไปเป่า กลับมาถึงห้องแล้วค่ะ นี่คือของที่ได้มา เราจะทำการชิมนะทุกคน อุ๊ย อันนี้คือเจ๊เก๋ทักว่ามันเป็นของไทย เพราะว่าได้มอกไทย
เป็นขนมที่
อุ๊ยกลิ่นแรงมาก ปลาแผ่นเวอร์อะไรแม่ นี่อย่างนี้เลย
เหมือนหมูปิ้งอ่ะ
มันหือ
เป็นยังไงอ่ะ
มันเหิน
มา อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกสักตัว รสชาติก็คือเหมือนเคี้ยวกระดาษเนี่ย
เหนียวเลยนะ
อย่างเงี้ยเหนียวนิดนึงแล้วก็เป็นกลิ่นหม่าล่ารสชาติเผ็ดนิดหน่อยเอาแกลองชิมดูอ่ะ
เค็มๆไม่เอาพี่แนน เจ็บคอ
เห็นไหม ตัวแกไม่อยากกินเลย
อะไรอ่ะ
บอกแล้วหน้าตามันเหมือนไม้ พอกินเข้าไปก็ยิ่งให้ความรู้สึกเหมือนไม้
<laughs>
ยังซิมบอกอีอันนี้อร่อย
กินอันนี้เหมือนจะผ่านนะ
มาอร่อยว่ะ
อันนี้กินเล่นได้
กินแล้วได้อีก
<laughs>
แล้วแต่ความชอบอ่ะต้องบอกงี้แล้วแต่ความชอบแล้วแต่บุคคลมาต่ออันนี้นี่คือซื้อมาเดี๋ยวมันจะมีอันไหนรอดบ้างวะอันนี้ว่าเป็นฝอยอันนี้ว่าเป็นฝอย
อ่ะเห็นไหมเออ ดูน่ากินอยู่นะดูรอด มันดูเหนียวอะ
หนักกว่านี้
ถั่วลม
อันนี้เต้าหู้
อันนี้ไม่ดูน่ากินนะ โอ๊ย กลิ่นมันเหมือนอะไรรู้วะฉี่แมวอ่ะ
หื่นมากแล้วก็เหนียวกรุบกรุบ
กลิ่นที่เราได้กลิ่นตามถนนในจีน ที่เราบอกว่าเหม็นอ่ะ คือกลิ่นนี้
แกะมา3อย่างไม่มีอันไหนอร่อยเลยอ่ะเน่เน่เน่เป็ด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 แบบเผ็ด
แค่ชื่อก็แปลกละ
ตลกอ่ะ
อุ้ยหนังเป็ด
เฮ้ย เหมือนเนื้อคนแก่เหมือนเนื้อไอ้กระดูก
เฮ้ย อาจจะอร่อยก็ได้นะหนังเป็ด โอ้ยกินแค่นั้น รู้รสชาติเหรอ
เหมือนกระดาษ ใส่ผงหมาล่า
เหมือนจริง
เหมือนกระดาษ A4 ใส่ผงหมา
หนังเป็ดไม่จริงอ่ะ
คือมันไม่ใช่หนังเป็ดจริงนะทุกคนมันเป็นเหมือนแบบ
ล่า
แป้ง
แป้งมาทำ
แล้วใส่กลิ่นเป็ดลงไป
อ่ะอันนี้ต่อ <laughs> ขอ
ทิ้งหมดเลยแล้วเนี่ย
ให้มีอะไรอร่อยหน่อยเถอะสาธุอันนี้เป็นเหมือนแบบแผ่นอะไรข้างล่าง
อันนี้ดูรอดอ่ะเพราะว่ามัน
อันนี้อร่อย
จริงเหรอ
อันนี้อร่อยเลย กรอบๆเนี่ย
อันนี้ทั่วไปเลยขนมแบบแป้งๆทอดๆเค็มๆหน่อยรสชาติเหมือนขนมขาไก่
เผือกเค็มปะ นี่แล้วก็ซื้อมา เป็นฟันนะคะเนี่ย
ฟัน ไว้ดูดแล้วก็เป็นฟันเก๋
มีขนมอยู่ข้างในมาอันนี้เป็นหมากฝรั่งทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะคะแต่ว่าซื้อมาเพื่ออยากกินนะคะ นี่มา
ๆอันนี้อะไรอ่ะเหมือนแป้งลาดเขียวปะ
อีกแล้ว
ใช่ไหมที่มันฮิตช่วงหนึ่งอ่ะ
วิกลิ่นหมาล่ามาอีกแล้ว มาเป็นแท่ง
กลิ่นที่ทุกคนคุ้นเคย
เฮ้ย มันสู้
มันสู้เหรอ
เฮ้ยไม่ล้อเล่นอะไรอะหนังยางเหรอเนี่ยเอ๊ะโกหก อ๋อหลุดละ เหมือนกันเลย
ไปอยู่ด้วยกัน
เหมือนอันนี้ ที่มาในรูปแบบหนาขึ้น โมไม่มีใครชิมแล้ว นี่เรามาลองข้าวโพดก่อนดีกว่า
อันนี้ดูน่ากินหน่อยเพราะมันเป็นเยลลี่
น่ากินอีก
อ้าวมันไม่ใช่เยลลี่เหรอ
น่ากินอีกอย่าบอกน่ากิน
ก็เยลลี่ แป้ง
เยลลี่ซุปข้าวโพด
เห็นไหม
แต่ฉันรู้สึกว่ามันงงอยู่ว่ามาอยู่ในนี้ได้ไงนี่อันนี้เป็นปลาแผ่นอย่างนี้
กินเลย
เชื่อไหม ที่จีนเนี่ยคิดอะไรไม่ออกเนี่ยใส่มาล่าไป
จริง
เหมือนไทยอ่ะต้มยำกุ้งกะเพรา
อันนี้เหมือนจะ เบนโตะเหรอ
ดูน่ากินนะ
แล้วมันยังไงนะ
เลยเหรอ
อุ๊ย
เคี้ยวไม่ขาดดัดฟันอยู่ฟันหักเลยนะเปิดฝา เออว่ะเนี่ย
อุ๊ย
กลิ่นแปลกมาก
มันกินได้จริงเหรอ อ๋อมันคือถั่ว
อ๋อถั่วอันนี้ถั่วปกติเลยแค่มาในแพ็กเกจแบบนี้
ถั่วทอด
เป็นถั่วนี้ ถั่วลันเตาเหรอ อันนี้
ลูกอมรสเผือก
แกะ
เหนียวเหนียวอะ
เหนียวเหนียว อร่อย <laughs> โอวัลติน
งั้นทั่วไป
ทั่วไป
ไมโลบ้านเราติดบ้านเรา
อุ้ย ไม่กินนานแล้วคิดถึงอ่ะ
จริงเธอก่อนตอนเด็กอะ
คิดถึงมากแต่ก่อนกรอกปากนะคะ
เนี่ย
อ๋อเอาอย่างนี้เลยเจอกันหน่อยกั้ง
กลัวขี้แตกอ่ะ
อุ๊ย
มันพุชอะเอาเลยเหรอกั้งเลยเหรอ
ขี้แตกแน่ เป็นตัวเลย
อุ๊ย
มันไม่เหมือนก้างมันเหมือนแมลงสาบอ่ะ
อุ๊ยช็อตเลย
เนี่ยเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
<laughs> มาเป็นหัวเลย
มันต้องแกะหรือว่ามันกินได้ทั้งเปลือก
อ่ะ
ต้องกินได้ทั้งเปลือกสิ
อร่อยที่สุดกว่าในเนี้ย
ฮะเค็มแรงมาก
จิ้มหน่อยขอร้องเลย
ไหน
อร่อยที่สุดกว่าในนี้ เหมือนพริกทอด
เผ็ดนะ
เหมือนพริกทอด
เหมือนแมงสาบ
มันกรอบๆเผ็ด
เผ็ดมากเหมือนพริกทอด
เผ็ดมากด้วย
อืมเหมือนที่ทอด
เหมือนพริกทอดบ้านเราไข่
คนจีนเขาชอบกินอะไรอย่างงี้เนาะ
จิ๋ว
อันเนี้ยเตรียมเลย ต้องกินคนเดียวคำเดียวด้วยนะ
ไข่พะโล้
ไข่พะโล้ ไข่ปกติ
คือคนจีนเขาเอาไข่พะโล้มากินเป็นของว่างอ่ะเป็นขนมเป็นอะไรเงี้ย
ปกติเลย เนี่ย ไข่นกกระทาปกติปกติเลยหนูไม่เล่น
มันเล่นยังไงนะบีบแล้วก็จะมีออกมาเหรอ
กดแล้วมันก็จะมีลงมาแต่เรายังไม่ได้แกะของข้างในอันนี้อะไรเนี่ย
อ๋อ
อ๋อรวมอุ้ย
ทำไมดู
เหมือนอะไรปะ เหมือนแบบปั้นไม่เสร็จอะ
หลุด QC
หรือคิวซี โอ้ยเนี่ยอะไรนะยาดมปะเนี่ยลองแกะ
อย่ามอง
ยาหม่องจริงด้วย
ไม่เคยเห็นหรอตอนเด็กอะ
อันเล็กๆเนี่ยยาหม่องคนแก่มากกลิ่นแก่มากอุ้ยของเด็ดเรามีอีก
เจลลี่ มะม่วง
เหลือไอ
เขาเป็นประเทศที่แบบทุกอย่างอยู่ในซีลกินได้
เปรี้ยวปากอยู่นะ
มะม่วงดอง
อุ้ยกลิ่นได้อยู่
ลิลลี่แน่
อ่ะ อร่อย
มะม่วงดองเลยปกติ
มะม่วงดองปกติเลย
อืม
ติดหวานนิดนึงคือเหมือนปรุงรสมาแล้วเพราะปกติมะม่วงดองบ้านเรามันจะแบบเค็มเปรี้ยวหวานน้อยๆอันนี้หวานมาแบบ
อ่าโอเค หวานนำ
นำช็อตเด็ดคนดังตีนเป็ดตีนไก่3 รส 4 รสมาอุ้ยมีพริกมาให้ด้วยเคี่ยวพริกคู่อุ้ยกลิ่นพริก มาพร้อมเล็บ มือนางเวอร์
ไก่ไม่ตัดเล็บอะ
เฮ้ย
อ้าวรสชาติดีว่าไม่ได้
รสชาติแบบไหนพะโล้
พะโล้ พะโล้ราดน้ำเปรี้ยวแล้วน้ำเผ็ดอ่ะ น้ำเผ็ดเปรี้ยวๆแล้วอะราดแล้ว
อืม
อันนี้อร่อยนะใครมาซื้อสีแดงกินนะคะเพราะอร่อยค่ะแต่ว่า
จะดูแปลกนิดนึงแต่ก็ได้อยู่
เล็บมือนางอะ
ตัดเล็บไก่หน่อย
เล็บมือนางอะเธออันนี้คือผักดองนะคะ
น่าจะเปรี้ยว
อ๋อไม่ได้ผักดองเว้ยพริกดอง เนอะ
เป็นไง
อะไรอะ
อุ้ย แรงเกิน รสชาติมันเป็นยังไงอะ
คือเหม็นเขียวมากเหม็นเขียวแบบ
เหม็นเขียวพริกปะที่เขาใส่มาข้างๆอะ
ใช่เหม็นเขียวพริกมากแล้วก็อยู่ดีก็เปรี้ยวเลยแล้วก็แสบลิ้นน่ะ เอ๊ะ อะไรอ่ะ
ทำไมเขาไม่ตัดเล็บให้นะ
อันนี้ข้าวมันไก่ ไก่ต้มเลย
อืม
คือ อยากทราบว่าไก่ที่เนี่ยลีนเกินไม่ค่อยมีเนื้อ ถ้าของไทยมันจะแบบปุ่ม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 อ้วนๆของหวานของคาวเราก็ครบไปหมดแล้วในการมาเทสนะคะวันนี้แนนก็เลยนี่มินิเป็นขนมอีกอย่างหนึ่งคือเหมือนแบบว่ามันแทนเลือดหรืออะไรสักอย่างแต่หน้าตามันเป็นเหมือนหมังฝรั่งนะ
อุ้มอุ้มออกมาเนาะ
ไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไง แค่ไปแล้วมันจะมีน้ำสีแดง
เปิดเคเหรอ
คือมันมีภาษาจีนอยู่นะ ว่าวิธีการทำแบบ1 2แล้วทำยังไงอะไรเงี้ย
นี่โดนหลอกแล้ว
หมังฝรั่งเฉยๆรสสตรอเบอรี่ อุ้ย ปุ๊ดออกมา ใครรู้บ้างว่าที่ไทยยังมีขายไหม คอมเมนต์บอกหน่อย
ไม่มันต้องใช้น้ำลายแบบ อมๆแล้วมันถึงจะแบบเหลวๆหน่อย
เอาบอก
ปั้นๆให้กลมๆอมๆอมไม่อมๆหมุนๆให้กลมๆ
ก็ไปเปิดกลมๆ โอ้ยเดี๋ยวตาย โอ้ยอะไรวะเนี่ยอะแล้วเนี่ยคือทั้งหมดทั้งมวลที่ซื้อมาเล่นกันนะคะ ทุกคนแล้วก็ซื้อมากินนะ ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แต่ยังไม่พอเพราะว่า ขยายขยมพูดอีกรอบนึงว่าเสื้อตัวนี้นะคะ เป็นเสื้อครอปของทางแบรนด์ใส่ใจมีอะไรฟองน้ำมาในตัวแบบนี้นะคะ ใส่สบายมากๆเลยมีแต่อก 30 นะคะ จนถึงอก 40 ก็สามารถใส่ได้เลยนะคะผ้ายืดใส่สบายค่ะเนี่ยใส่แบบนี้ก็ได้น่ารักตอนนี้จัดโปรนะคะ ซื้ออะไรในร้านของทางแบรนด์ใส่ใจก็ได้นะคะ 2 ชิ้นแถมฟรีไปเลยตัวปิดจุกนะคะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงสิ้นเดือนสิงหาเลยนะคะ รีบมาช้อปปิ้งกันนะคะ เฮ้ยใครดูมาถึงตอนนี้เราก็มาแจกของกันนะคะ นั่นก็คือตัวกระติกน้ำอันนี้นะคะ ทาง YouTube 1 ชิ้นนะคะ แล้วก็ทางเพจน้องนีอีก 1 ชิ้นนะคะ รับกันไปคนละชิ้นนะ อันนี้คือสุ่มแจกนะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาเลยค่ะ หลังจากโพสต์คลิปไปแล้ว 7 วันหน้าเพจน้องนีนะ เดี๋ยวจะเขียนลงบันทึกไว้ว่าอันนี้คือ YouTube คนนี้ได้ แล้วก็อันนี้คือ Facebook ได้นะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย ฝากกดให้กำลังใจหน่อยนะ ฉันกินตีนปิดตีนไก่กินอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยโอเคนะ